ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับผมก็แนวทางสิบหน่วย สิบหน่วยบนแบบสามตัวสองสูตรนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านใบเอ็น แนวทางใบนี้หกเจ็ดเก้านะหกเจ็ดเก้า แล้วก็ศูนย์ สองสาม หกเจ็ดเก้ากับศูนย์สองสาม ซึ่งไม่ชนนะ จับคู่ หกศูนย์ หกสอง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามนะ กลับตัวด้วยนะ เก้าคู่ เก้าคู่ให้พิจารณา เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้ ต่อไป ใบนี้ สอนอบุญสิบหน่วยบุญ แบ่งปันเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แบ่งปันห้าตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแนวทางสิบหน่วย ต่อ ไปครับผมใบนี้ กรเกมเอ็กนักถนน แบ่งปันชุดเดียวสี่สองเจ็ด สี่สอง สี่เจ็ดสองเจ็ด แบ่งปันห้าชุดเป็นแนวทางนะ สี่สองเจ็ดสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ไปต่อ ไปต่อครับผมใบนี้ อาลิดา เบ่งปัน ชุดเดียวสองหนึ่งนะชุดเดียวสองหนึ่ง แล้วก็ชุดศูนย์สองหนึ่ง สามศูนย์สอง วิ่งหนึ่งกับสองดึงหนึ่ง จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สองศูนย์สี่นะ ศูนย์สองสองสามนะ ก็ขอบคุณจริงๆอาลิดาเนาะอาลิดาเจ้าของแนวทาง ต่อไป สิบหน่วยบน แบบสี่ตัว แบบสี่ตัวนะ ซึ่ง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกศูนย์หนึ่งสอง สนนะสนบนะ สนบนนะสิบหน่วยบน แนวทางที่แล้วแบ่งปันสี่แปดเก้าศูนย์ แนวทางที่แล้วก็ผ่านเก้านะหลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันสิบหน่วยแบบสี่ตัว อดีต ที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม ศูนย์สี่เจ็ดแปด ศูนย์สี่เจ็ดแปดนะ แบ่งปัน แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยไปต่อครับผมใบนี้นะ ท่านนี้ แบ่งปันทางหลักหน่วยล่าง เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว แบ่งปันหกแปดศูนย์สองสามสี่ห้า หกแปดศูนย์สองสามสี่ห้า ในทันที่แล้วหนึ่งสามห้าเจ็ดนะในทันที่แล้วก็ผ่าน ในทันที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ครับผม ใบนี้ครับเทวดาสุดหล่อนะ เบ่งปัน เด่นสองตัวล่างนะท่านผู้ชมนะท่าน เทวดาสุดหล่อ เบ่งปัน อดีตผ่านห้าผ่านสองผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า นะ หกตัวเนาะ ท่านเทวดาสุดหล่อแบ่งปันหกตัว ให้พิจารณา แนวทางสิบหน่วยล่าง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้อีกหนึ่งแนวทาง วิ่งนะใบนี้แนวทางวิ่ง วิ่งรอสอนอนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตผ่านนะอดีตผ่านมีหลุดบ้างเนาะมีหลุดบ้างแนวทางที่แล้วหนึ่งสองเก้า ผ่านเก้านะคิตตี้เนาะ ก็แบ่งปันแนวทางใหม่นี้หกแปดเก้านะ หกแปดเก้าเนาะ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง หกแปดเก้านะท่านผู้ชมนะขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง แบบสามตัว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดนะ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เก้าแปดเจ็ดนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วก็สองสาม สองสามสี่ พันครบนะ ไปต่อใบนี้เอ้ย เลขเทวา เบ่งปันนะท่าน เบ่งปันห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสอง หกเจ็ด หกสี่ หกสอง เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าสอง เก้า เก้าคู่นะ เก้าชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทาน วิ่งบนแบบสองตัว อดีต ท่านผู้ชมผ่านนะอดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม สี่สอง สี่สองนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาสองสี่สี่สอง แนวทานรอสอนอนะรอสอนอร้อยสิบน้อยนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะท่านและก็ขอสวัสดีนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจต่อไปนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ